ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ มิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ใกล้ฉัน ระวังมิจฉาชีพโทรหาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เปลี่ยนมิเตอร์ใหม่ให้ฟรี แค่กดลิงก์กรอกข้อมูลส่วนตัว CIB แนะอย่าคุยนาน ทางที่ดีเช็คข้อมูลกับสายด่วนการไฟฟ้า 1129 ก่อนทุกครั้ง โปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นพนักงานการไฟฟ้า โทรหา หรือส่งข้อความแนบลิงก์ผ่านโทรศัพท์มือถือ อ้างสารพัด ขู่ตัดไฟ เสนอเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าให้ใหม่ คืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชันการไฟฟ้า หากประชาชนท่านใดได้รับสายหรือรับข้อความลักษณะดังกล่าวอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด ทั้งนี้ช่องทางการติดต่อของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ถูกต้องมีดังนี้ 1. Line Official Account ของ PEA คือ @PEA Thailand และมีสัญลักษณ์โล่สีเขียวที่ผ่านการรับรองจาก Line 2. เว็บไซต์ต้อง www.pea.company.th 3. แอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ต้องดาวน์โหลดผ่านทาง App Store และ Play Store เท่านั้น หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ หรือ 1129 PEA Contact Center ตลอด 24 ชั่วโมง